มาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Luna นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อศึกษาข้อมูลแล้วก็ ศึกษาดูกราฟแล้วก็อัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ ตอนนี้ 23.06 น แล้วเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่า Bitcoin สามารถ rebound ไปที่ 20,000 กว่าได้หรือไม่นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาดูตัวของ Luna ที่พุ่งขึ้นมานะครับ เมื่อกี้มีการ retweet ขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วนี่คือ พุ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูสาเหตุด้วยกันนะครับ ผมยังไม่ได้อ่านทวิตเตอร์นะครับ แต่เห็นแวบๆมาเดี๋ยวผมขอแปลก่อน นะครับ วับ2.0 ที่รอคอยมานานจะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้ ปั๊บผม นะครับ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับ จะสามารถรับได้หลังจากตืดๆนะครับคอยติดตามนะครับ โอเค นี่คือเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดีสำหรับ Luna นะครับผมตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เพื่อนๆลองอ่านแล้วก็ถ้าเกิดเข้าใจก็สามารถฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวผมจะติดตามข้อมูลข่าวสารเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้มีทวิตเตอร์นะครับ นะครับผม โอเค นะครับ ขอลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของ Luna นะครับ ผมเองก็ไม่สันทัดภาษาสักเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่เราก็ลุ้นกันต่อหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ โทเค็นนะครับ นี่ไง2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ จะเปิดตัวนะครับผมว่า ตัวนี้เป็นของอะไรเพื่อนๆทราบไหมครับผมนะ เป็นทวิตเตอร์นี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตกันสั้นๆนะครับสำหรับตัวของ Luna นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าเมื่อเวลาพุ่งตัวเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะไปต่อได้หรือไม่นี่คือความหมาย ถ้ามันไปไหนวันนี้ก็เนี่ยโซนนี้นะครับ คืนนี้2ดอลลาร์นะครับ นี่จะไปแล้วก็ตาม frame H4 จะไปโซนไหน H4 ก็จะไปโซนนี้นะครับ 2.12 นะครับ ตาม frame day จะไปตรงไหนก็ โอเค3ดอลพรุ่งนี้อาจจะบินได้นะครับ อาจจะเห็นเป็น 10-20% ได้นะครับ โอเคลุ้นกันต่อไปครับสำหรับเหรียญตัวของ Luna แต่ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตตัวของ Bitcoin ด้วยนะครับ Bitcoin นะครับใน time frame ของ H4 นะครับเนี่ย H4 สวยงามมากแล้วนะครับเนี่ยที่ผมตีเส้น trend line อะไรมันลงมาหมดแล้วนะครับ Bitcoin ก็ไม่ลงแล้วนะครับผมนะผมคิดว่านะครับถ้าลงไปนานแล้ว H4 นะครับติดดินเรียบร้อยแล้วก็รอ day 1นะครับติดดินยังโอ้โหนะครับเรียบร้อยครับพยายามรักษาฐานตรงนี้ได้จะดีมากๆเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดลงพรวดลงมาแบบนี้แท่งเทียนเขาก็จะลงมาแบบนี้ แต่ตอนนี้ H4 นี้นะครับอาจจะทำเป็นแท่งสีเขียวแล้วตบขึ้นมาที่ 20,100 ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน แล้วก็ตวัดขึ้นแบบนี้แล้วก็จะขึ้นลากยาวแล้วก็จะไม่ทำโลใหม่ข้างล่างแล้วนะครับจะไม่ลงมา 17,000 18,000แล้วก็จะบินยาวไปเลยนะครับแล้วก็ไปเล่นฐานข้างบนนะครับทำ new high ใหม่รอบเดือน 2 เดือน เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับไปดูด้วยกันว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์และก็คาดเดาเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคลิปที่ทวิตเตอร์ผมไม่ถนัดจริงๆครับผมอ่านไม่ออกนะครับก็โอเค Time frame day นะครับผมคิดว่าหน้าแท่งนี้น่าจะจบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ผมเดาก่อนนะโอเคผมคิดว่า time frame day น่าจะจบที่ 24,480 หรือว่า 25,000 นี่คือการเดาของผมจริงๆเลยนะต้องเป็นแท่งแบบนี้หรือว่าแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้นแบบนี้พรุ่งนี้นะครับ นี่คือการเดาของผมนะครับ โอเคเป็นแบบนี้ แท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วก็แท่ง day เป็นลักษณะการกลับตัวแบบนี้ ให้ดูแบบนี้เลยนะครับลุ้นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ตวัดไปและทีนี้มันจะมีองศาที่ขึ้นไปถ้าเกิดมันลงมาตรงนี้ถ้าเกิด day ลงมาตรงนี้มันก็ขึ้นไปที่เดิมแต่มันลงมาแค่ตรงนี้มันก็ไปเลยนะครับมันไม่ลงมาข้างล่างส่วนนี้แสดงว่ายกฐานสูงต่อไปมันก็วนแบบนี้อีก day ก็ลงอีกมายกฐานสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคนี่คือการเดาของผมนะครับตรงนี้นะครับอาจจะย่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไปแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค week กดลงมาครึ่งแท่งนะครับกดลงมาครึ่งแท่งนะครับโซนนี้นะครับนี่ครึ่งแท่ง นะครับกดลงมานะครับผมแล้วก็ มีโอกาสมากๆเลยนะครับ week นี้ที่จะ เป็นแท่งนี้นะครับกรณีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลงก็ลงไปไม่ว่ากันนะครับกรณีนี้ก่อนถ้าเกิดเด้งขึ้นก็แสดงว่าต้องทำให้ day ของวันนี้แท่ง day วันนี้จะต้องเป็นแท่งสีเขียวนะครับจะเป็นลักษณะ pattern แบบนี้หรือเป็นเขียวๆเล็กๆเป็นหัวเข็มก็ได้ตรงนี้แล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะมันกลับตัวใช่ไหมเทรนกลับตัวลงมันลงมาแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดทำจุดกลับตัวแบบนี้ก็เรียกว่าแท่งเทียนการกลับตัวพอกลับตัวลงมันจะกลับตัวลงอีกเหรอไม่ได้ก็เรียกว่าการกลับตัวต้องกลับตัวเป็นกลับขึ้นจะลงต่อก็แล้วแต่แต่มันลงต่อมันลงยังไงเพราะว่าถ้าเกิดเส้นตะโตมันอยู่แบบนี้มันลงต่อได้แต่เส้นตะโตมันอยู่ข้างล่างแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันอยู่แบบนี้ ก็มันขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่แบบนี้มันสามารถย่อลงมาได้อีกครั้งหนึ่งแสดงว่าเขาพยายามดื้อๆดึงอยู่โซนนี้นะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่โซนนี้นะครับนี่คือการเดาของผมนะครับ แล้วออกข้างนะครับผม หวังว่าจะบินขึ้นไปได้นะครับหวังว่าจะบินขึ้นไปได้นะครับผมเดี๋ยวแย้มมาดูนิดนึงครับกระตุกกระตักว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตะกุตะกักนะครับ พุ่งเลยนะครับเมื่อกี้นะครับผมที่ก็ทวิตเตอร์เนี่ยครับ time frame ของ M30 นะครับมีการกดตัวลงมานะครับ H1 นะครับก็สูงมากแล้วนะครับแต่อยู่ในแนวต้านนะครับอยู่ในแนวต้านนะครับผมเนี่ยอยู่โซนนี้นะครับนี่โซนก่อตัวแล้วก็สร้างฐานแบบนี้อีกนะครับจะสร้างฐานแบบนี้เพื่อลงต่อสร้างฐานแบบนี้เพื่อลงต่อหรือไม่อันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูที่เส้น trend line ที่ผมตีเป็นลักษณะแบบนี้ครับขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่านนะครับก็ถ้าเกิดเส้น S4 นะครับผมคิดว่า S4 ก็ต่ำมากๆแล้วแต่ถ้าให้ดูเป็นแบบนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น pattern เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมนะผมแค่เอามาบอกกล่าวเฉยๆแต่คิดว่าน่าจะถ้าติดตาม frame S4 เนี่ยก็น่าสบายใจได้นะครับผมนะโอเค ผมแย้มมาดูตัวนี้นะครับพอดีผมเปิด future ไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่เช้านะผมเปิด future ไว้ตั้งแต่ต้นราคาตัวเนี้ยตอนนี้ก็พุ่งก็ดีใจด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปดูตัวของ Bitcoin time frame S1 นะครับ S1 นี่คือแท่งนี้นะครับแต่เรา S4 ก่อนนะครับทุ่มแล้วนะครับจะกดตัวหลอกหรือเปล่าถ้าไม่หลอกนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตบเลยนะตบขึ้นไปที่ 24,000 เลยนะครับแนวต้านก่อนหน้านี้ นะครับแนวรับก่อนหน้านี้ประมาณนี้เลย นะครับโซนนี้ โอเคนะครับช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยนะครับคลิปลงไม่ได้ลงประมาณ 2-3 คลิปนะครับผมนะตรงนี้ ถ้าตบลงมาอีกผมว่าน่าไม่ใช่นะครับนี่เป็นแท่งแกนกลืนกินขาขึ้นนะครับก็ต้องตบมาโซนนี้ได้เช่นกันนะครับขอลุ้นกันต่อไปครับส่วน time frame ของ day นะครับก็รออีกนิดนึงมันอาจจะลงมาอีกนิดก็ได้แต่ใต้ตาม low ใหม่ผมคิดว่าลงมาแต่โซนนี้สำหรับเวลานี้นะตอนเช้าผมคิดว่ามันจะลงแต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันมีโอกาสลงได้เป็น500ดอลได้นะครับ 1,000 ดอลก็ลงได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะไปขึ้นไปมากกว่านะครับถ้าเกิดเรายึดถือเส้น Sto ในกราฟ day นะครับเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แล้วตรงนี้เป็นแบบไหน เป็นแบบนี้แสดงว่าต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ22,000ผมว่าน่าจะง่ายถ้าเกิดว่ามันลงวันนี้มันจะมีองศาในการขึ้นที่ไกลมากๆเลยสำหรับตัวของกราฟ day นะเพราะเป็น time frame ใหญ่ นะครับโอเคครับลุ้นกันต่อไปครับคลิปนี้มันจะขึ้นจะลงก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่เพียงแค่ว่ามาทักทายกัน สำหรับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับข้อมูลข่าวสารก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะไปไกลแค่ไหนนะครับตอนนี้ break time frame เส้นแนวต้านตรงนี้แล้วเนี่ยที่มันหลีกใช่ไหมครับเดี๋ยวต่อไปมันก็ break time frame M30 อีกนะครับ M30 อยู่ไหน เนี่ยมาชน M30 ใช่ไหมครับเดี๋ยวมันมาชนเส้นของS1 S1 S1 ต้องไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ S1 กับ2ดอลนะครับจิตวิทยานะครับแล้วก็ไปไหนอีก S1 S2 โอ้โหก็ไปตรงนี้ครับโอเคครับคืนนี้หวังว่าจะได้เห็น2ดอลนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้ากดติดตามได้ก็ติดตามได้ถ้าไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่ากันโอเคนะครับตัวของ โดคอนเป็นยังไงบ้าง โดคอนคอนโด นี่อะไรเนี่ย20 มิถุนายนนะครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาดูสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้โอเคนะครับผมคิดว่าถือว่าเป็นข่าวดีเกี่ยวกับตัวของลูน่านะครับตัวของลูน่าแต่จะดีแบบไหนนั้นผมไม่แน่ใจนะครับแต่หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆพอได้รับทราบกันบ้างนะครับปกติแล้วผมไม่ค่อยถนัดในเรื่องของข่าวสารข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะพูดผิดพูดผิดวกไปวนไปวนมาเพื่อนๆอาจจะหัวเราะได้นะครับก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมอยู่นะครับผมเดี๋ยวดูทวิตเตอร์ตรงนี้หน่อยที่เขาแปลที่เขาคอมเมนต์เหรียญเทอร่าลูน่าไม่มีอะไรนอกจากความผิด หวังขยะความผิดหวังขยะเป็นแค่เหรียญรวยๆอย่าไว้ใจอย่าซื้อเนี่ยในคอมเมนต์ก็เหมือนกับบ้านเราเลยครับก็เหมือนกับเราแหละไปคอมเมนต์นู่นนี่นั่นบางคนตามความรายได้ก็บอกว่าดีบางคนขาดทุนก็บอกว่าแย่บางคนที่เคยขาดทุนหนักๆแล้วก็ไปฟ้องร้องรู้ฟ้องทำไมเพราะว่าคุณเล่นเองความเสี่ยงเองแต่ฟ้อง มันไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าคุณจะขาดทุนเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคนขาดทุน5 บาท10 บาทก็ขาดทุนก็โวยวายหรือว่าเขาฟ้องร้องได้เหมือนกันแต่บางครั้งอ่ะเราไปให้ความสำคัญคนที่มีเงินเยอะแล้วก็เขาไปฟ้องร้องที่จริงคนมี10 20 บาทในชีวิตเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับแต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรไปสู้เขาเขาก็ไม่ฟ้องร้องเพราะว่า เราลงทุนเองครับใครไปใช้คุณนะครับเพราะว่ายิ่งเขาให้ดอกเบี้ยเท่านู้นเท่านี้ก็โลภเองครับก็ไปเรื่องลงทุนเองก็ธรรมดานะครับผมเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับตัวของ Luna แต่ก็อยากเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจไม่เท่ากับเป็นกำลังเงินให้นะครับก็ยังไงก็บอกว่าบางคนสู้ๆบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับกำลังใจมันไม่ได้มันต้องใช้เงินไปลงทุนนะครับใช้กำลังใจไปลงทุนไม่ได้นะครับผมก็ฝากไว้คิดแล้วกันคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ